แสดงในช่วงต่อไปนี้นะครับที่ผมอยากจะเชิญชวนทุกท่านให้รับชมนี้นะครับเรียกว่าเป็นนาฏศิลป์ดั้งเดิมของอินเดียที่เรียกว่าเป็นภารตะนาฏยัมเป็นหนึ่งในศิลปะที่เก่าแก่ครับแล้วก็ทรงคุณค่าที่สุดของอินเดียที่จะพาทุกท่านนั้นไปพบกับเรื่องราวของพระแม่ลักษมีเทวีแห่งความมั่นคงมั่งคั่งแล้วก็ปัญญานะครับที่จะพาทุกท่านนั้นไปพบกับความรุ่งเรืองและแสงแห่งโชคลาภรวมถึงศรัทธาเพื่อปลุกพลังแห่งความสมบูรณ์ในจิตใจของมนุษย์
หนึ่งโอกาสที่ดีมากๆที่ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเนี่ยจะได้มีการสื่อสารออกไปว่าเราให้ความสำคัญกับนักท่องเที่ยวอินเดีย หรือตลาดอินเดียมากแค่ไหนนะคะสำหรับในส่วนของงาน Amazing Thailand Grand Diwali สองพันยี่สิบห้า เนี่ยถือว่าเป็น festival ที่เราจัดเนี่ยติดต่อกันมา ปีนี้ก็เป็นปีที่สี่ แต่ว่าปีนี้เราต้องการที่จะยกระดับตัว Grand Diwali Festival เนี่ยให้เป็น Grand Diwali ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในการจัดงาน Diwali นอกประเทศอินเดีย แน่นอนนะคะว่า Diwali ทุกคนก็จะพูดถึงในเรื่องของเทศกาลแห่งแสงแห่งแสงสว่าง ปีนี้เองเราก็มีธีมที่ชื่อว่า Light Unites Us ก็คือแสงสว่างเชื่อมความสัมพันธ์ แสงสว่างเนี่ยจะเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างคนไทย คนอินเดีย นักท่องเที่ยวชาวอินเดียหรือชาวฮินดูจากทั่วโลก ซึ่งก็มีการจัดกิจกรรมนี้ในทั่วโลกเช่นเดียวกันนะคะ แสงสว่างเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างวัฒนธรรมไทยอินเดีย แล้วก็แสงสว่างเชื่อมความผูกพันระหว่างของคนทั้งสองประเทศ การเชื่อมความสัมพันธ์เนี่ยเราก็จะมีการจัดกิจกรรม โดยในปีนี้นะคะ เมื่อเป็นงานเทศกาลแห่งแสงสว่างแล้วเนี่ยเราจัดยิ่งใหญ่กว่าทุกปี เราจะเริ่มมีการจัดกิจกรรมเทศกาลโดยที่มีการประดับตกแต่งไฟนะคะ บริเวณถนนพาหุรัดนะคะ แล้วก็คลองโอ่งอ่างตั้งแต่วันที่ สิบหก ตุลาจนถึงวันที่ สามสิบ ตุลาคมนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของกิจกรรมเองเนี่ยเราก็มีพันธมิตรปีนี้นะคะ อย่างที่พิธีกรได้บอกนะคะว่าความร่วมมือที่ดีก็เกิดจากพันธมิตรที่ให้ความสำคัญกับกิจกรรมที่เราจะยกระดับให้กลายเป็น international event เราได้พันธมิตร partner นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยจริงๆแล้วสมาคมชาวอินเดียที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยเป็นส่วนที่สำคัญที่ทำให้เกิดงานดีวาลีตั้งแต่ปีแรก ท่านเอกอัครราชทูตนะคะอินเดียประจำประเทศไทยนะคะสถานทูต แล้วก็หน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน กทมนะคะกองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยวนะคะแล้วก็บชน รวมถึงในส่วนของภาคเอกชนนะคะห้างสรรพสินค้าหลายห้างเลยนะคะเราจะได้ไปดูในส่วนของตัวรายละเอียดเดี๋ยวที่จะพูดถึงต่อไปนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของงานเองเนี่ย งานเราจัดที่คลองโอ่งอ่างแล้วก็ถนนพาหุรัดนะคะที่คลองโอ่งอ่างปีนี้เราจะได้เห็นโคมไฟที่ถูกประดับประดาสวยงามมากนี้ต้องบอกนะคะว่าสาย Instagrammer สายที่เป็น content creator นะคะแต่งสาลีไปเที่ยวงานดีวาลีเดี๋ยวเมื่อแฮชแท็กของททท.ท่านจะได้ ของที่ระลึกที่น่าประทับใจมากในงานนะคะซึ่งในส่วนของตัวคลองโอ่งอ่างเนี่ยเราก็จะมีการประดับไฟตั้งแต่วันที่ สิบหกถึงสามสิบ สามสิบ ตุลาแต่ว่าเราจะมีการจัดงานจริงนะคะก็ในวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบ เนี่ยก็จะมีการจัดนิทรรศการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมนะคะจากทั้งสองที่เลยนะคะทั้งที่คลองโอ่งอ่างแล้วก็ที่ถนนพาหุรัด เรามีเสน่ห์ทั้งเสน่ห์ไทยและเสน่ห์อินเดียเรามีอาหารไทยอาหารอินเดียแต่ที่แน่นอนค่ะอาหารอินเดียที่นี่อร่อยมากๆเรามีในส่วนของกิจกรรม paint นะคะอันนี้ must try ก็ลองไปดูนะคะว่า paint ที่สวยงามไปดูที่คลองโอ่งอ่างและก็พาหุรัดนะคะ must taste อาหารอินเดียที่นี่ก็บอกเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็กิจกรรมไหว้ พระลักษมีนะคะแล้วก็ในส่วนของ คนที่นับถือศาสนาฮินดูก็อยากที่จะให้มาร่วมงานที่นี่เช่นเดียวกันนะคะแล้วก็เทศกาลก็แน่นอนค่ะก็คือเทศกาลของดีวาลีนั่นเองนะคะในส่วนของที่ถนนพาหุรัดก็ถือว่าเป็นย่านที่มีชาวอินเดียก็ชาวฮินดู อาศัยอยู่เยอะมากเราต้องการที่จะให้ ย่านพาหุรัดและก็ถนนคลองโอ่งอ่างเนี่ยกลายเป็นสถานที่ที่คนทั่วโลกที่ชอบศิลปะวัฒนธรรมแบบอินเดียอยากให้มาที่นี่เราก็ต้องการที่จะปักหมุดให้เป็น Little India นะคะแล้วก็ขอบคุณทางททท.ขอบคุณทางกทมนะคะขอบคุณสีนิปปอนเพนนะคะ ซึ่งปีนี้ก็จะมาเป็นสปอนเซอร์ในการทำตัว paint เขาเรียกว่าเป็นศิลปะวัฒนธรรมแปดจุดนะคะ เดี๋ยวเราต้องไปดูว่าจะมีที่ไหนบ้าง แต่รับรองว่าสวยงามแน่นอนนะคะ แล้วก็ในส่วนของสิ่งที่เราดำเนินการเนี่ยเราก็คิดคาดหวังไว้เลยนะคะว่าปีนี้นักท่องเที่ยวอินเดียตอนนี้อยู่ที่ประมาณใกล้ๆ หนึ่งจุดเก้า ล้าน เราเคยคุยกันแล้วนะคะว่าในส่วนของปีนี้เองนักท่องเที่ยวอินเดียเนี่ยก็ติดหนึ่งในสามอยู่แล้วเนี่ยเราต้องการที่จะเห็นนักท่องเที่ยวอินเดียไปถึง สองจุดสาม ถึง สองจุดห้า เราก็ต้องการที่จะให้นักท่องเที่ยวชาวอินเดียเนี่ยเข้ามามากที่สุดโดยความร่วมมือของทุกๆฝ่าย แล้วก็โดยสิ่งที่เราอำนวยความสะดวกนะคะไม่ว่าจะเป็นวีซ่าฟรีเอง หรือสิ่งที่เป็นโปรโมชั่นแคมเปญที่เราจะทำให้กับนักท่องเที่ยวอินเดียที่เรียกว่า Indian Passport Privilege ซึ่ง Indian Passport Privilege เนี่ยค่ะสำหรับนักท่องเที่ยวอินเดียที่ถือพาสปอร์ตชาวอินเดียมาเนี่ยก็เป็นถือพาสปอร์ต nationality เป็นอินเดียเนี่ยก็จะได้สิทธิพิเศษมากมายจากสินค้าร้านค้า แล้วก็ในส่วนห้างสรรพสินค้า หรือแม้แต่กระทั่งในส่วนของทททเองเนี่ยเราก็มีกิจกรรมมากมายให้กับนักท่องเที่ยวอินเดียที่จะเดินทางเข้ามาในช่วงนั้นนะคะ
แล้วก็เสน่ห์ของชาวฮินดูนะหรือว่าในประเทศอินเดียเองลองมาเที่ยวที่งานนี้นะครับมีทั้งของอร่อยแล้วก็กิจกรรมมากมายเลย อยากให้ท่านได้ได้ฝากเชิญชวนไปถึงนักท่องเที่ยวที่กำลังจะเดินทางมาร่วมงานของเราหน่อยได้ไหมครับ
ค่ะงานของเรานะคะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบหก นะคะจนถึง สามสิบ นะคะจนถึง สามสิบเอ็ด ตุลานะคะ สิบหก จนถึงสิ้นสิ้นเดือนได้เลยค่ะ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด ตุลานะคะ เราจะมีการประดับประดาไฟเต็มพื้นที่นะคะ ถนนพาหุรัดแล้วก็ที่คลองโอ่งอ่าง ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะ เข้าร่วมกิจกรรมเฉลิมฉลอง และเราจะมีกิจกรรมเฉลิมฉลองเนี่ยในวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบ แล้วก็เรายังมีการจัดงานใหญ่นะคะที่ไอคอนสยามเซ็นทรัลเวิลด์แล้วก็อีกหลายที่ในช่วง สิบหก ถึง สามสิบ เนี่ยนะคะ แต่งานใหญ่เนี่ยในแต่ละที่ก็ดูได้ที่เว็บไซต์ของทททนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท ทัวริซึมไทยแลนด์ ดอท โอ อาร์ จี หรือสอบถามที่ หนึ่งหกเจ็ดสอง เบอร์เดียวเที่ยวทั่วไทยค่ะ